ครับนะสวัสดีครับวันนี้นี่เราได้มาติดตามผลงานโสมแดงกับโสมแดงอะมิโนนะที่ผมถืออยู่นี่นะครับนาที่เห็นข้างหลังนี้เป็นนาของคุณลุงวงรอดนะนี่มาเป็นรุ่นที่2แล้วนะครับที่คุณลุงใช้แต่ที่ผมประทับใจก็คือคุณลุงเนี่ยนะใช้โสมแดงนะวัน4L กับโสมแดงอะมิโนเนี่ยเพียง2อย่างเท่านั้น และไม่ได้ใช้ยาหนอนและยาเชื้อราอย่างอื่นเลยนะแล้ววันนี้คุณลุงเนี่ยนะมากับเราด้วยเดี๋ยวเรามาถามดูว่าคุณลุงเนี่ยใช้ยังไงนะแล้วข้าวออกมาขนาดนี้เนี่ยนะฉีดยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราคุยกับคุณลุงเลยครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับทีนี้เจอตัวจริงเสียงจริงอีกแล้วนะอันนี้
สวัสดีครับ ครับ ครับ
รุ่นที่2ยังไม่ได้ใช้โสมแดง
รุ่นที่ซ่องแหละครับรุ่นซ่องครับ
ครับ รุ่นที่แล้วเกี่ยวไปแล้วที่เราติดตามผลงานคราวที่แล้วครับ
ครับเทียบไปแล้ว
ทีนี้รุ่นนี้ใช้ข้าวพันธุ์อะไรคุณลุง
CO CO หรือ80นะครับ
CO80 นะ
ครับ CO 6
ครับ
ครับ
อ๋อที่
CO 80ปฐม80นะครับ
โอ้ที่เห็นอยู่นี่นี่คือใช้โสมแดงมาตั้งแต่เล็กเลยไหมเนี่ย
ครับตั้งแต่เล็กเลยครับตั้งแต่ยาคุมมาเลยฉีดยาคุมแล้วก็มาจนเนี่ยครับรับรวงนะครับ
อืม อืม อืมที่คุยมาว่าไอ้ตอนแรกเลยเดิมที่ไอ้ปกติเนี่ยยาข้าวเนี่ยที่ใช้เนี่ยใช้พวกยาหนอนด้วยไหมปกติเลยเริ่มต้นที่ใช้มา
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ใช่ครับก่อนที่ใช้โสมแดงเนี่ย
ยา อ๋อ ก่อนที่ใช้ส้มแดงก็ใช้ครับ
ครับ ใช้
ใช้ยานอนเชื้อรา
อืม
ทุกอย่างแหละครับ
ครับ
ยาเพี้ยกระโดดก็ใช้
ก่อนหน้านี้นะ
ก่อนหน้านี้ครับใช้
พอหลังจากมาใช้โสมแดงแล้ว แล้วยาหนอนพวกนี้ใช้อีกไหม
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ครับยานอนไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เลยแล้วเชื้อราก็ไม่ใส่ยาเพี้ยกระโดดก็ไม่ใส่
เอ
เนี่ยนะครับ
อและจุดนี้ผมสนใจนะเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยเขาใช้กันด้วยทีนี้ผมอยากจะถามคุณลุงนะแบบคือแบบคุยกันเลยแล้วเจาะใจเลยนะว่า
อ๋อ ครับ
ทีนี้เนี่ยโสมแดงนาข้าวแปลงเนี้ยใช้โสมแดงแต่เล็กเลยไหม
ตั้งแต่เล็กเลย
ตั้งแต่อายุข้าวเท่าไหร่
ตั้งแต่ตอนฉีดยาคุมแล้วก็มาเดือนหนึ่ง2 เดือน แล้วก็มารับท้องแล้วก็มาตอนรับรวงอีกทีนึง
รับรวง
ครับ
อ๋อคือตอนนี้นะผมจะท้ายที่ฉีดไปแล้ว
ครับนี่ฉีดแล้วรับรวงแล้ว
สูบแล้วฉีดถึง5 ครั้งอ๋อเพิ่มมาเป็นเท่าตัว
ติดครับ เพิ่มมาเป็นเท่าตัว
ถ้าข้าวเดือนหนึ่งนะ
ครับ
และอะมิโนนี่ล่ะ
และอะมิโนนี่ก็ ใส่เหมือนกัน ฟางกับร้อยเหมือนกัน
100 ซีซี
ครับ100 ซีซีเหมือนกัน
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร 125 ลิตร
โอ้ อ๋อหลังจากที่ผสมน้ำ1
นั่นแหละหม้อไป
ลิตรแล้วเนี่ยนะ
ครับนั่นแหละ
อ๋อฉีดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ ตอนช่วงรับท้องนะครับช่วงรับท้องพอออกหมดแล้ว
อื ม
ก็ใช้แค่ พอรับรวง50กับ 50
ครับ อื
อย่างละ 50พอรับรวงอะตอนท้อง
ม ครับ
แบบเล้งมันหน่อยเล้งก็หน่อยคราวนะครับเล้งหน่อยครับตอนท้องนะครับ
ครับ อืมครับทีนี้ผมถามต่อว่า รุ่นนี้คุณลุงทำนาทั้งหมดกี่ไร่นะ
150 ไร่ครับ
150 ไร่นะครับทีนี้เนี่ยแห่งนี้กี่ไร่นะ
แห่งนี้14 ไร่ครับ
14 ไร่เนาะเราไปตามมาดูทุกแห่งกันเนาะข้าวดีมากเลยนะครับเอาทีนี้ผมจะถามต่อว่าที่คุณลุงใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีนะครับดีจริงๆครับ
ดียังไงบ้างครับ
ก็ดีคือว่า ลดต้นทุนไปได้เยอะ
ลดต้นทุนยังไงบ้าง
ก็ลดต้นทุนคือไม่ได้ใช้ยานอนยาเพลี้ยยาเชื้อราเลยครับก็ใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวก็เห็นข้าวประสิทธิภาพก็ต้องเนี่ยเป็นแบบนี้ถือว่าใช้ได้แหละครับ
อืม
ก็รุ่นที่แล้วก็ใช้มา
ครับ
รุ่นที่แล้วแต่ใช้ที่ว่าใช้ยังไม่หมดไปใช้ที่ว่าแห้งโน้นนะครับนี่
ครับ
ครับนั่นเนี่ย
ครับผมมาใช้เต็มที่คือ100 กว่าไร่เนี่ย 550 ไร่เนี่ยใช้ทั้งหมดเลย
ครับเนี่ย นี่แหละ ใช้ทั้งหมดเลยครับงวดเนี่ย
ครับ คุณลุง150 ไร่เนี่ยนะคุณลุงใช้ยา ทั่วๆไปเนี่ยเดิมทีซื้อยาประมาณกี่หมื่น
80,000
80,000
ครับ
ทุกครั้งที่ทำมา
ทุกครั้งเลยครับ 80,000 150 ไร่นี่จะลงทุนยาทั้งหมดนะ 80,000 บาท
ประมาณ 80,000
ครับ
แล้วหนนี้ล่ะใช้ยาพวกนั้นไหม
ไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ใช้ยานอนพวกนั้นเลยงวดเนี่ย
ยาเชื้อราก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่อะไรเลย
และใช้อะไร
ใช้แต่ส้มแดงก็อะมิโนอย่างเดียว
สองอย่าง
ครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนไป10,000 กว่าบาทเอง
ประหยัดไปเท่าไหร่เนี่ย
ก็ 60,000 หรือ 70,000 บาทได้
6-7 หมื่นเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยใช้โสมแดงอะมิโนเพียงอย่างเดียว
ครับ ประหยัด อย่างเดียวครับ
ครับทีนี้คุณลุงดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้แล้วเนี่ยข้อแตกต่างจากใช้กับไม่ใช้เนี่ย
ก็ดีนะครับพอใช้แล้วผมรู้สึกว่า
อืม
คราวนี้นอนจะไม่ค่อยควร
ไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
และ ได้ครับได้ครับ
ครับครับลองดูใกล้ๆเลย นะแต่ข้าวใบสวยจริงๆนะครับลองดูนะ ออกดีไหมคุณลุงว่า
ออกดีครับออกดีครับ
นี่ประมาณกี่วันได้เกี่ยว
นี่อีกประมาณสัก15 วันน่าจะได้ครับนัก 10 กว่าวัน
ประมาณ15 วันอันนี้ฉีดเที่ยวสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับเที่ยวถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ